สวัสดีค่ะเด็กๆป .6 ทุกคนเอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในวิชาภาษาอังกฤษนะคะกับ Kru Phring เหมือนเดิมสำหรับ คลิปนี้นะคะจะเป็นในส่วนของการเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษเล่มที่2นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดเล่มที่2ซึ่งเล่มที่2นี้ก็จะเริ่มจากแผนที่14เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในใบความรู้ที่1แผนที่14นะคะเด็กๆเรื่อง My Town's Map My Town's Map เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะออกเสียงตามครูด้วยเนาะอย่าลืมออกเสียงตามนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องของ My Town นะคะ My Town My Town คืออะไรคำว่า town ก็คือเมืองนะคะเมืองของฉันนะคะ เมืองของฉันแล้วก็ map ก็คือแผนที่แสดงว่า ใน ใบความรู้นี้เราจะได้เรียนในเรื่องของแผนที่ของเมืองที่เราอยู่นะคะแผนที่ของเมืองที่เราอยู่ซึ่งแผนที่ สถานที่แต่ละที่ที่เราอยู่เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ในตำบลเพของเรามีสถานที่ไหนบ้างเป็นสถานที่หลักๆมันก็จะมีอะไรคะเด็กๆโรงเรียนเนาะไปรษณีย์ สถานีตำรวจ อะไรอีกคะธนาคารโอ้โหหลายที่เลยซึ่งสถานที่ต่างๆนะคะสถานที่ต่างๆเนี่ยในภาษาอังกฤษนะคะจะเรียกว่า places สถานที่ต่างๆไม่ได้มีแค่สถานที่เดียวนะคะ places places โอเค ออกเสียงตามครูนะคะเด็กๆ repeat after me places places ทีนี้นะคะครูอยากจะให้เด็กๆนะคะจดไปด้วยเนาะจดลงในสมุดนะคะเราจะมีสมุดในการเรียนรู้เนาะนอกจากที่เราจะเรียนตามใบงานใบความรู้ที่ครูแจกให้แล้วการเขียนนะคะแล้วก็การออกเสียงตามจะทำให้เด็กๆเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นซึ่งในสถานการณ์นี้ถ้าอยู่ในโรงเรียนนักเรียนก็จะได้ออกเสียงตามครูแล้วก็ได้เขียนลงในสมุดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนะคะเขียนคำศัพท์แล้วก็แปลลงในสมุดด้วยเรามาดูคำแรกกันก่อนเลยนะคะคำแรกก็คือคำว่า bookstore bookstore คำว่า bookstore คืออะไร คำว่า bookstore คืออะไร bookstore books book book หนึ่งเล่ม books เติม s ก็แสดงว่ามีหลายเล่มคำว่า bookstore ก็คืออะไรคะเด็กๆเป็น places เป็นสถานที่ก็จะต้องเป็นร้านขายหนังสือนั่นเองนะคะเด็กๆก็จดไปพร้อมกับที่ฟังครูไปเลยเนาะจะได้ไปพร้อมๆกัน สถานที่ที่2นะคะเด็กๆอย่าลืมออกเสียงนะ bookstore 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 อันที่สองเด็กๆได้แน่นอน อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ คือ school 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 นะคะ โรงเรียน home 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 เด็กๆหลายคนตอบนะคะ ก็คือบ้านนั่นเองเนาะ ต่อไป market market ไม่ออกเสียงว่า market นะคะ เด็กๆออกเสียงว่า market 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 ก็คือตลาดนะคะ เด็กๆ market ในไร่ market อย่างเงี้ยคำว่า market ก็คือตลาด ตลาดสด ตลาดทั่วไปตลาดนัดเพ ตลาดในไร่อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเรียกว่า market นะคะ market สถานที่ต่อไปสถานที่ 4 นะคะ ก็คือ hospital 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 ก็คือโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ โรงพยาบาลนั่นเองได้แล้วนะคะ มีคำว่า bookstore school home market hospital และต่อไปนะคะ places ที่ 6 นะคะ ก็คือ bus station bus station นะคะคำว่า bus station ก็คือสถานีรถบัสนั่นเอง ของเรามีไหมคะ สถานีรถบัสส่วนมากก็จะอยู่ในเมืองเนาะสถานีรถบัสนะคะ bus station bus station ก็น่าจะมีเนาะ เพราะเราเป็นใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยว โอเคได้แล้วนะคะ 6 คำเด็กๆ ต่อไปค่ะ 6 คำหลังนะคะ 6 คำหลังมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ post office post office นะคะ post office นะคะ post office post office คืออะไรคะเด็กๆ เห็นอันนี้ก็รู้ใช่ไหมคะว่าคือไปรษณีย์นะคะ post office ก็คือไปรษณีย์นั่นเอง ต่อไป coffee shop coffee shop coffee shop coffee รู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือร้านกาแฟเนาะ ร้านกาแฟ อันนี้ที่เพเราก็มีนะคะคำนี้นะคะ คือคำว่า bank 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 คืออะไรคะ bank ก็คือธนาคารนั่นเองนะคะ ก็คือธนาคารนั่นเอง ต่อไปค่ะ library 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 โรงเรียนเราก็มีนะคะ library นะคะ library คือห้องสมุดนะคะ เด็กๆ ออกเสียงว่า library library ห้องสมุด ต่อไปค่ะคำว่า museum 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 ก็คือพิพิธภัณฑ์นะคะ เด็กๆพิพิธภัณฑ์ museum คือพิพิธภัณฑ์นะคะ department store department store department store คำว่า department store ก็คือห้างสรรพสินค้านะคะ ห้างสรรพสินค้าที่รวมทุกอย่างเลยจะเป็นห้างใหญ่ๆนะคะ เด็กๆจะเป็นห้างใหญ่ๆ เช่นเซ็นทรัลอย่างเงี้ยนะคะ ห้างเซ็นทรัลของเราเนาะเซ็นทรัลนะคะ ห้างเซ็นทรัลเดอะมอลล์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ที่มันมีหลายอย่างรวมกันนะคะ มีทั้ง cinema โรงหนัง มีทั้ง ร้านค้าต่างๆเนาะ การมีการเปิดบูธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเรียกว่า department store นะคะ ก็คือห้างสรรพสินค้า แต่ว่าจะเป็นห้างที่ใหญ่ๆนะคะ จะเป็นห้างที่ใหญ่ๆ อาจจะเป็นห้างที่มีห้างเล็กรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ มีห้างเล็กรวมอยู่ในนั้นด้วย อย่างเช่นเซ็นทรัลบางที่อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะมีบิ๊กซีโลตัสที่แฝงอยู่ในนั้น ก็เหมือนกับเซ็นทรัลของเราก็คือมีโรบินสันนะคะ มีโรบินสันอยู่ในเซ็นทรัลด้วย โอเคนะคะ ซึ่งโรบินสันก็จะต่างหากนะ อย่างเช่นอยู่ที่จังหวัดของครูเนี่ย ก็คือจะมีห้างโรบินสันจะมีห้างเทสโก้โลตัส จะมีห้างบิ๊กซี อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม มีห้างใหญ่หนึ่งห้าง แล้วมีห้างเล็กอยู่ในนั้น มันก็จะกลายเป็น department store ทันที นะคะ ทีนี้นะคะก็คือห้างนั่นแหละเนาะ ห้างสรรพสินค้าแต่เป็นห้างที่ใหญ่ๆ ต่อมาค่ะ เป็นคำว่า supermarket supermarket ก็คือใหญ่ใหญ่กว่าตลาด ใหญ่กว่าตลาด มีหลายอย่างกว่าตลาด คำว่า supermarket อาจจะใช้กับคำว่า Big C Lotus อะไรอย่างนี้ได้นะคะ เป็นห้างที่ ใหญ่แต่ไม่ถึงกับใหญ่เท่า department store นะคะ โอเคเนาะ supermarket ก็คือห้างสรรพสินค้าเหมือนกัน แต่จะเล็กกว่า department store ไม่มีโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับ Big C Lotus ในเพเราอ่ะ เขาก็เรียกว่า supermarket ได้เหมือนกันนะคะ แต่มันก็จะมีชื่อเรียกอะเนาะ เวลาที่เราจะไปเราก็บอกว่าเฮ้ยไป Tesco Lotus ไป Big C กันเถอะอะไรเงี้ย ไม่มีใครพูดว่าไปห้างสรรพสินค้า มันไม่ค่อยมีคนพูดเนาะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปนะคะคำสุดท้ายคำว่า restaurant restaurant คำว่า restaurant ก็คือร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านพิซซ่า ร้านโน่นร้านนั่นร้านนี่ ที่เราเข้าไปกินข้าวค่ะ เราจะเรียกว่า restaurant นะคะ restaurant โอเค ตอนนี้ทุกคนได้หมดแล้วนะคะ ได้คำศัพท์หมดทุกคำแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันตั้งแต่แรกนะคะ ให้พูดพร้อมกันเลยเนาะลูกเนาะ ให้พูดพร้อมกันเลยอ่ะโอเคนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของ My Town's Map My Town's Map places เกี่ยวกับสถานที่นะคะ มีอะไรบ้าง one two three bookstore school home market hospital เดี๋ยวให้หนูพูดคำแปลด้วยนะ bus station bus station post office post office coffee shop coffee shop bank library museum department store supermarket เห็นไหมคะ จะเหมือนกันเลย market กับ supermarket restaurant ครบแล้วและนี่ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับ places นะคะ places ก็คือสถานที่ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วว่าสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ย เราพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร <coughs> ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆ listen and say listen and say ให้ฟังแล้วก็พูดตามนะคะ ฟังแล้วก็พูดตาม listen and say listen and say Are you ready? Yes นะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ ตอบ yes ดังๆเลย โอเค ประโยคแรกนะคะ ประโยคแรก เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมๆกัน เป็นใบความรู้ที่ 2 แผนที่ 14 นะคะ My Town's Map We eat rice and noodle at the restaurant. We eat rice and noodle at the restaurant. Rice ก็คือข้าว เอาขีดยาวไปแล้ว noodle ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ เด็กๆเขียนไว้ด้วยเนาะ อันนี้นะคะก็เขียนไว้เป็นความรู้นะคะ เขียนลงในใบงานได้เลยนะคะ We eat eat ก็คือกินเนาะ พวกเรากินข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว at the restaurant ที่ไหนคะ restaurant ร้านอาหาร โอเค เก่งมาก โอเค เราจะมาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ one two three We eat rice and noodle at the restaurant. We eat rice and noodle at the restaurant.
ต่อไปประโยคที่2ค่ะ We buy คำว่า buy ก็คือซื้อนั่นเองนะคะ We buy thing thing ก็คือของเนาะ พวกเราซื้อของนะคะ at the supermarket at the supermarket We buy things at the supermarket ซื้อของได้ที่ไหนคะเด็กๆ supermarket นะคะ ได้จากห้างสรรพสินค้านั่นเอง ต่อไป We get on คำว่า get on ก็คือขึ้นค่ะลูก Get on คือขึ้นนะขีดออกมาหน่อยนิดนึงนะคะ มาเขียนข้างๆนะคะ เป็นความรู้นะคะ คำว่า get off นะคะ get on ขึ้นแสดงว่า get off ก็ทำไงคะ ลงเนาะ We get on the bus at the bus station นะคะ We get on the bus at the bus station อาจจะไม่ได้ bus station โดยตรงเนาะ บางที่อาจจะแบบ เฮ้ย เราขึ้นรถบัสเราก็ต้องขึ้นที่ไหนคะ bus stop นะคะ ก็คือป้ายรถเมล์นั่นเองเนาะ หรือว่าอันนี้เขาพูดถึง bus station นะคะ ก็ให้พวกเรารู้เลยนะคะว่า bus station ก็คือ สถานีรถบัสนะคะ We get on the bus at the bus station พูดตามด้วยนะคะ ได้แล้ว3ประโยคเห็นไหมคะคำไหนที่เด็กๆ มันเป็นคำใหม่อะให้เด็กๆจดคำศัพท์ไว้ด้วยเนาะ We get money คำว่า money ก็คืออะไรคะ money แปลว่าเงินเนาะ We get money at the bank. We get money at the bank. พวกเราได้รับเงินจากไหนคะเด็กๆ ธนาคาร บางคนบอกไม่ ฉันได้รับเงินจากแม่ <laughs> We get money from my mom นะคะ ได้รับเงินจากแม่ ฉันได้เงินจากพ่อนะ อะไรอย่างนี้ ต่อมาค่ะ คำต่อมาประโยคต่อมานะคะ ก็คือคำว่า we make a merit. We make a merit at the temple. Temple ในที่นี้เมื่อกี้ที่เราผ่านมามันไม่มีเนาะ จากคำศัพท์นะคะคำว่า temple ก็คือวัดนะคะ วัดคำว่า make a merit มันแปลว่าทำบุญค่ะเด็กๆ make a merit คือทำบุญ เพราะฉะนั้น โอ้โห นี่เราสามารถเอาไปพูดได้เลยเนาะว่า I make a merit at the temple นะคะ ฉันทำบุญที่วัดนะเธอ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ we ในที่นี้หมายถึงพวกเรานะคะ พวกเราไปทำบุญที่วัดนะคะ ได้แล้วตั้ง 4-5 ประโยค ประโยคถัดมาค่ะเด็กๆ We see the doctor at the hospital. We see the doctor คำว่า see ที่นี้ไม่ใช่ว่าฉันมองเห็นนะ ฉันเห็นหมออย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ฉันไปหาหมอนะคะ หมอนะ ฉันไปหาหมอที่ hospital นะคะ hospital ต่อมาค่ะ ต่อมา We study at the school. We study at the school. แปลว่าอะไรคะ We study at the school. พวกเรา study ก็คือเรียนนะคะ เด็กๆคำไหนไม่ได้เขียนลงนะเขียนคำอ่านลงด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าเขียนตัวเล็กๆเนาะ We study at the school. พวกเราเรียนที่ไหนคะ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเรานะอยู่ <laughs> โอเค ต่อไปค่ะ We read books at the library. We read read ก็คืออ่านนะเด็กๆนะ อ่านอะไรคะ books บางคนตอบแล้วหนังสือเนาะ อ่านหนังสือที่ไหนคะ บอกครูหนูอ่านที่ห้อง คำว่า library ในที่นี้ก็คือห้องสมุดนะคะ ห้องสมุด ต่อไปนะคะ We stay at the house. We stay at the house. House ในที่นี้ก็คือบ้านนะคะ เด็กๆบ้าน House ในที่นี้ก็คือบ้านนะคะ ก็คือบ้าน Stay ก็คืออยู่นะคะ อยู่อาศัยนะคะ อยู่ก็ได้นะคะ เด็กๆและสุดท้ายนะคะ ประโยคสุดท้ายก็คือ We buy books at the bookstore. We buy books at the bookstore. Buy ที่นี้ได้แล้วนะคะ จากประโยคที่2คือคำว่าซื้อนะคะ ซื้อหนังสือได้จากร้านขายหนังสือนะคะ ซื้อหนังสือได้จากร้านขายหนังสือ โอเคนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้ประโยคไปแล้วทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ประโยคนะคะ เราจะมาอ่านประโยคพร้อมๆกัน เดี๋ยวอ่านตามครูดีกว่านะคะ เดี๋ยวครูจะพาอ่านอีกหนึ่งรอบเนาะ แล้วก็คำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ที่ครูเขียนให้เนี่ย มันเป็นคำศัพท์ใหม่ที่เรายังไม่รู้ เราก็ควรที่จะจดไว้นะคะ เด็กๆ แล้วก็ถ้าสมมุติคำนี้ฉันยังอ่านไม่ได้นะ ก็สามารถจดคำอ่านลงไปได้ แต่ขอให้เป็นตัวเล็กๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ตั้งแต่ประโยคที่1 โอเค We eat rice and noodle at the restaurant. เดี๋ยวขอซูม We eat rice and noodle at the restaurant. ต่อไปนะคะ ประโยคที่2นะคะ อย่าลืมพูดตามนะคะ We buy things at the supermarket. We buy things at the supermarket.
ก็คือฉันซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะ We get on the bus at the bus station. We get on the bus at the bus station. นะคะ get on ก็คือขึ้น ถ้าลงก็คือ get off นะคะ อย่าลืมจดไว้ด้วยนะคะพวกเรานะคะขึ้นรถบัสที่สถานีรถบัสนั่นเอง We get money at the bank. We get money at the bank. คำว่า money ก็คือเงินนะคะ ส่วน honey คือน้ำผึ้งนะคะ หรือว่าที่รักนั่นเองโอเค ต่อไปนะคะ We make a merit at the temple. We make a merit at the temple. Make a merit ก็คือทำบุญ ต่อมาค่ะ We see the doctor at the hospital. We see the doctor at the hospital. พวกเราไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ We study at the school. We study at the school. พวกเราเรียนที่โรงเรียน We read books at the library. We read books at the library. พวกเราอ่านหนังสือที่ห้องสมุด We stay at the house. We stay at the house. พวกเราอยู่บ้าน We buy books at the bookstore. We buy books at the bookstore. ก็คือพวกเราซื้อหนังสือจากร้านขายหนังสือนั่นเองนะคะ เด็กๆ จบลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของใบความรู้ที่2นะคะ ในเรื่องของการพูดประโยคที่เกี่ยวกับอะไรคะ การซื้อนั่นซื้อนี่ได้จากสถานที่ต่างๆ การที่เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ do something in the places นะคะทำอะไรบางอย่างในสถานที่นั้นๆนะคะ ทีนี้นะคะหลังจากเราได้เรียนรู้ไปแล้วในส่วนของคำศัพท์ แล้วก็ในส่วนของประโยค ก็จะมีใบงานค่ะเด็กๆ ใบงานนี้ให้ทำลงไปในใบงานได้เลยนะคะ ส่วนที่เราจะต้องเขียนลงในสมุดก็คือมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสถานที่ พอเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่เสร็จแล้วก็ให้พวกเราทำไมคะ มา listen ฟัง แล้วก็ say พูดตามนะคะ ให้เราฟังแล้วก็พูด ซึ่งครูก็ให้ทำไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนคำศัพท์คำไหนที่เป็นคำใหม่หรือคำที่ควรที่จะรู้ ก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำแปลลงไปในใบความรู้ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมีใบงานอยู่ทั้งหมด2ใบนะคะ มีใบงานอยู่2ใบ ใบงานที่1ก็คือเขียนสถานที่ลงไป บางคนอาจจะเอ้ยอันนี้ฉันเขียนได้เธอ bank อย่างเงี้ย coffee shop คำว่า shop ฉันก็เขียนได้ เราก็ไม่ต้องดูนะคะคำไหนที่เราเขียนได้เราก็พยายามอย่าดู หรืออาจจะใช้วิธีการแบบ เฮ้ย ฉันจะไปอ่านก่อนนะ พออ่านเสร็จปุ๊บพยายามจดจำคำค่ะลูก พอจดจำคำได้แล้วลองเขียนลงค่ะ เอาดินสอเขียนลงก่อน เฮ้ย อันนี้คือ home นะ หรือ house อ่ะ เขียน home หรือ house ก็ได้นะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ home ลองเขียนค่ะ เอาดินสอเขียนลง เฮ้ย ไปเปิดดูซิว่าถูกหรือเปล่าเอ้ย ถูกว่ะ แสดงว่านั่นสุดยอดมากเลยนะคะ เก่งมาก เราต้องพยายามฝึกเขียนเนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะแบบ เอ้ย ฉันเปิดดูแล้วฉันลอกเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นพยายามนะคะ พยายามฝึกเขียนเนาะ เอาที่แบบว่า ให้มันแบบ ทำให้ตัวเองอ่ะได้ความรู้จากสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยตนเองมากที่สุดนะคะ มากที่สุด ถ้าอยู่โรงเรียนครูก็จะให้เขียนตามคำบอก เพราะฉะนั้นหนูก็ลองเขียนตามคำบอกเล่นๆกับตัวเองดูนะคะ ว่าตัวเองจะเขียนได้สักกี่คำนะคะ โอเค เนาะ พอเราทำใบงานที่ 1 แผนที่ 14 เสร็จแล้ว ก็ไปทำใบงานที่ 2 แผนที่ 14 ต่อเลยนะคะ ก็คือ complete the sentence นะคะ เขียนประโยคให้ถูกต้อง เขียนเติมประโยคให้ถูกต้อง ซึ่งอันนี้ดูได้จากไหนคะเด็กๆ จากประโยคที่เรา listen and say มาเมื่อกี้นั่นเองนะคะ จากประโยคที่เราฟังแล้วก็พูดมาเมื่อกี้ เนาะ ในขณะที่เราเขียนนะคะ เราก็ฝึกสะกดไปด้วย มันจะทำให้เราเนี่ยจำคำศัพท์ได้มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เอาล่ะเด็กๆ สำหรับใบงานที่2สำหรับใบงานของแผนที่ 14 นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ใบงานก็คือ 1 คำศัพท์ 2 เติมประโยคให้ถูกต้องนะคะ และนอกจากนี้ก็มีเขียนคำศัพท์ลงในสมุดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆส่งงานก็อย่าลืมถ่ายในทุกๆหน้าที่เรามีการทำลงไปด้วยนะคะ ถ่ายแล้วก็ส่งมาในแชทส่วนตัวครูเหมือนเดิม สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในแผนที่ 14 My Town's Map นะคะ แผนที่เมืองของฉันนะคะ ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในแผนที่ 15 นะคะ ขอให้เด็กตั้งใจทำและมีความสุขกับมันในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้ ชั่วโมงนี้เนาะอาจต้องบอกว่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า โอเค บ๊ายบาย